รอยแผลสัญลักษณ์ของตระกูลเวินทำไมหลานจ้านถึงมีมันกันนะ ในปรมาจารย์ลัทธิมาร ในปรมาจารย์ลัทธิมารเวอร์ชั่นคนแสดงนั้น หลังจากเว่ยอิงที่โดนหลานวั่งจีพากลับมาที่แดนเลนเมคา ได้เดินเล่นจนไปถึงที่สระเหมัน หรือจะเป็นเวอร์ชันอนิเมะและ comic ที่เว่ยอิงจะหาวิธีขโมยป้ายผ่านทางเลยไปที่สระเหมัน เว่ยอู๋เซี่ยนจะพบกับแผ่นหลังชายผู้หนึ่งที่เต็มไปด้วยรอยแส้วินัยของตระกูลหลาน ระดับความแรงของแส้ประกาศิตตระกูลหลานนั้นอานุภาพรุนแรง ทุกครั้งที่แส้วินัยกระทบผิวกายจะทิ้งรอยแผลเป็นตลอดชีวิต ต่างกับวชิระม่วงที่ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ว่าจะปล่อยพลังระดับไหนตามใจได้ กลับมาต่อที่บุคคลที่หลังเต็มไปด้วยแส้ประกาศิต33 รอยหันมา ตรงหน้าอกข้างซ้ายของเขาจะมีรอยตราประทับของตระกูลเวินซึ่งในนวนิยายนั้นตราประทับเหล็กชนิดนี้ เป็นของวิเศษที่คนรับใช้ตระกูลเวินมีกันคนละอันไม่จำเป็นต้องเผาไฟเพียงนาบลงบนร่างกายก็จะเกิดเป็นรอยตาประทับที่สร้างความเจ็บปวดเหมือนตายทั้งเป็นซึ่งศิษย์ตระกูลหลานที่มีรอยประทับตาของตระกูลเวินเหมือนเว่ยอู๋เซี่ยนในชาติก่อนนั้นก็คือหลานวั่งจีนั่นเอง ในเวอร์ชั่นคนแสดงนั้นฉากที่หลานวั่งจีโชว์กล้าม โชว์รอยแผลของตราประทับตระกูลหลานหลังจากนั้นก็ถูกลืมไปเหมือนกลัวรัฐบาลจีนโกรธก็นะเรื่องราวของปรมาจารย์ลัทธิมารมันดีมากๆข้อมูลเรื่องราวก็เยอะการข้ามเนื้อหานี้ไปก็ไม่แปลกเพราะถ้าไม่ข้ามหรือเล่าแบบจัดเต็มจากมิตรภาพลูกผู้ชายจะกลายเป็นฉันรักนายอ่ะเพื่อนแทน แต่ถึงเวอร์ชันอนิเมะจะกล่าวถึงนิดหน่อย Lanlongying ผู้นี้จะมาขยี้ให้สะอาดเองจุดเริ่มต้นของรอยแผลเป็นนี้ของหลานจ้านนั้นเป็นเหตุการณ์หลังจากหลานวั่งจีได้รับโทษแส้ประกาศิต33 ครั้งเพราะช่วยเหลือเว่ยอู๋เซี่ยนจนต้องรักษาตัวนานถึง3 ปีหลังจากได้ข่าวการตายของปรมาจารย์อีหลิงหลานวั่งจีก็เดินทางไปหาเว่ยอู๋เซี่ยนเพื่อยืนยันแต่ก็พบเพียงอาเวียนที่ถูกซ่อนไว้จึงพากลับมาหลังจากส่งอาเวียนให้กับหลานซีเฉินตนเองก็ลงจากเขาแล้วซื้อสุรามาดื่มหนึ่งไห พอหลานวั่งจีเมา หลานวั่งจีก็พังห้องโบราณของแดนเร้นเมคา และรื้อหีบค้นตู้ในห้องนั้น ไม่รู้ค้นหาสิ่งใด หลานซีเฉินจึงถามหลานวั่งจี หลานวั่งจีถามหาขุยตีแล้วหาไม่หยุด พี่ชายหาขุยหยกขาวอย่างดีที่สุดเหล่าหนึ่งมาให้ แต่หลานจ้านกลับโยนมันทิ้งด้วยความเดือดดาล กล่าวว่าไม่ใช่เหล่านี้ แล้วค้นหาต่อ หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ทันใดนั้นก็เหลือบไปเห็นตราประทับเหล็กที่ถูกผนึกไว้ ซึ่งยึดมาจากตระกูลเวินแห่งฉีซาน หลานวั่งจีทาบเหล็กนั้น ในตำแหน่งเดียวกันกับที่เว่ยอู๋เซี่ยนมีรอยประทับค้างอยู่ในถ้ำเต่าดำมฤตยู หลังจากเหตุการณ์นั้น หลานฉีเหรินก็ทั้งเสียใจและโกรธจัด แต่ก็ไม่ได้ตำหนิอะไรหลานวั่งจีอีก นี่จึงเป็นที่มาของ